คือคุณมีความรู้สึกว่าตัวคุณในชีวิตคุณเนี่ยมันมีคนเข้ามาหาคุณเยอะนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายจะมีผู้หญิงเข้ามาหาคุณให้เลือกนะคะทำให้คุณสับสนหรือเปล่า หรือว่ารู้สึกว่าโอ้พราวในตัวเองนะคะ รู้สึกมั่นใจในตัวเอง ถ้าเป็นผู้หญิงก็เช่นกัน อาจจะเป็นช่วงที่คุณมีเสน่ห์มากๆอะไรอย่างเงี้ย มีคนเข้าหาเยอะนะ มาดูว่าในเดือนมีนานี้คุณจะพบกับเรื่องราวแบบไหนอีกนะ energy คุณเป็นแบบไหน การงาน การเงิน ความรักเป็นยังไงบ้าง ประสบความสำเร็จกับสิ่งที่มุ่งหวังตั้งใจไว้นี่ ดีนะ 6ถ้วยนะ ได้รับชัยชนะนะคะ กับสิ่งที่คุณตั้งเป้าไว้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน ความรัก การใช้ชีวิต แต่คุณอาจจะเป็นคนที่เชื่อเรื่อง หรือว่ามีลางสังหรณ์ หรือเป็นคนที่ อาจจะเป็นคนที่ เนี่ย เป็นหมอดูหรือเปล่า High Priestess มันขึ้นมา หรืออีกในหนึ่งก็คือคุณเป็นคนลึกลับ เป็นคนดูดี มีเสน่ห์ นะ ใครพบเห็นก็อาจจะลุ่มหลง Seven of Pentacles 7 เหรียญ คุณกำลังจะลงทุนทำกิจการงานอะไรสักอย่าง 7 เหรียญ อาจจะไม่ว่างในช่วงนี้ ก็เลยต้องอยู่กับ safe zone ตัวเอง คือไม่อยากยุ่งเกี่ยวอะไรกับผู้คนภายนอกสักเท่าไหร่ กำลังง่วนในการลงทุน แต่ถึงคุณจะไม่มีเวลายังไง แต่คุณก็เป็นคนที่ดูมีเสน่ห์ในสายตาของผู้คน ธาตุดิน คุณอาจจะเป็นหมอดู The Death คุณอาจจะได้พบเจอกับชาวราศีพิจิก หรือเรื่องราวของคุณ บางสิ่งบางอย่าง กำลังจบลงหรือจบไปแล้วได้สักพักหนึ่งก็ได้นะ มัน The Death ขึ้นมาไพ่มันคือการจบ ไม่รู้ว่าจบจากอะไร จบจาก อีกคนหนึ่งเพื่อจะไปเริ่มอีกคนหนึ่ง หรือจบจากชีวิต การงานของที่นี้แล้วไปเริ่มงานใหม่อีกที่หนึ่งก็เป็นไปได้ The Death คือการจบแล้วก็เริ่มต้นใหม่ มันเป็นการ transform ค่ะ ใบสุดท้ายธาตุดินมีนานี้คุณจะเป็น มี energy แบบไหน มีนานี้นะคะ มีนานี้คุณจะเป็นไปในทิศทางไหน Hangman มีนานี้คุณจะไม่ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวตัวเอง หรือว่าอาจจะปลีกวิเวกไปเลยนะคะ ออกไปจาก สังคมที่วุ่นวายสักพักเลยล่ะนะ Hangman มันคือไพ่ของการนิ่งดูสถานการณ์ทุกๆอย่าง คุณจะไม่ค่อยอยู่ในสื่อโซเชียลมากนัก อาจจะโพสต์วันหนึ่งหายไป 10 วัน อะไรประมาณนี้ไม่ค่อยอยากจะเอาตัวเข้าไปอยู่รับรู้ข่าวสารข้อมูลในสังคมสักเท่าไหร่ นี่เดือนมีนานะ นี่เป็นภาพโดยรวมนะคะ แล้วก็คร่าวๆนะ มันไม่ได้บ่งบอกเรื่องการเงินของคุณเลย มีไพ่เดียวที่บ่งบอกเรื่องการเงินก็คือ7เหรียญ คุณกำลังจะเอาเงินก้อนไปลงทุนทำอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ให้อ่านเอกสารสัญญาดีๆนะ คุณอาจจะถูกโกงได้นะคะ Judgment มันขึ้นมา อาจจะสัญญานั้นอ่านให้ละเอียดอ่านให้ดี คุณอาจจะโดนหลอกนะ ให้เซ็นสัญญาอะไรบางอย่าง แล้วมันไม่เป็นไปตามที่ได้ตกลงกันไว้ ก็เป็นไปได้The Death Magician คุณจะพบเจอกับคนที่ฉลาดหลักแหลม แล้วก็มี Sixth Sense มีทรายสัมผัส เป็นคนที่อาจจะ มีเขาใช้เซนส์นำทางซะส่วนหนึ่งในชีวิต แต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะ โดยภาพรวมแล้วเขาก็มีทั้ง logic มีทั้ง emotion ในตัว คนคนนี้เขามี third eye นะคะ มีตาที่3 แล้วก็บุคลิกภายนอกเขาเป็นคนฉลาด นะ แต่เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่เปิดเผยตัวตนสักเท่าไหร่ มีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตคุณ คุณอาจจะเพิ่งจบความสัมพันธ์ หรือเพิ่งจะจบ กับใครมา หรือเพิ่งจะอยากจะเริ่มต้นก็ได้นะ ไปจบกับอะไรมานานแล้ว แล้วก็กำลังจะเริ่มต้น ด้วยความที่คุณอาจจะเป็นคนที่ฉลาดด้วยนะธาตุดินคุณน่าจะเป็นคนที่ฉลาดอยู่แล้วด้วย